ทุกๆท่านนะคะสามารถที่จะไปดูได้นะคะที่เพจของสำนักงาน
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นฉายาลักษณ์ในสถานที่ที่เหมาะสม ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทรงพระกรุณาโปรดยิ่งมงกุฎไทยชั้นสายสะพายที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ชั้นปัทมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน สิบสาม ราย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ในวันนี้จำนวน สามสิบ ราย ในประธานในพิธีเข้าประจำจุดที่กำหนดและถวายความเคารพสมควรแล้วกระผมขอเบิกตัวผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชปลัดกระทรวงมหาดไทย นายเดโชประกาศกันทรายข้าราชการบำนาญกรมการปกครอง นาง ว่าที่ร้อยเอก และนายอธิสารนินตราหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย
เสร็จสิ้นพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี
ครับตัวตรงนะครับไม่ก้มหน้านะครับนับสามสอง